วันนี้จะพามาดูรถ กระบะ Vigo นะครับเพิ่งติดตั้ง ไฟสัญญาณวับวาบของวีเลนนะครับแล้วก็สปอตไลท์แบบปรับด้วยรีโมทของ GOLIGHT นะครับ ครับสนใจติดต่อเราได้นะครับ premier-en.com นะครับผม